เรามาอัปเดตการแตกตา บนกิ่งอ่อนนะครับตาอ่อนกิ่งอ่อนที่เราทำการทดลองใช้สาร PGS 2 ในการแต้มเข้าไปเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาเป็นตาดอกนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นว่าเป็นดอกหรือไม่ แต่ว่าแนวโน้มที่มองเห็นตอนนี้ก็เห็นแดงๆอยู่ข้างในนิดนึงก็น่าจะมีส่วนนะครับยังไม่สรุป พอถอยหลังมาเรื่อยๆเนี่ยเริ่มเห็นกิ่งที่มีการสะสมอาหารแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วครับตาดอกอันนี้คือตาดอกชัดเจนแล้วนะครับ ตำแหน่งที่มีการสะสมอาหารได้ครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 50% ของกิ่งเนี่ยเริ่มเป็นตาดอกให้เห็นแล้วครับ พอถอยหลังมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็เห็นชัดแล้วครับเป็นดอกนะครับตาดอกอยู่ข้างในนี่ทุกกิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตาดอกหมดแล้วครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ดอกชัดเจนครับ ดอกหมดเลย นะครับก็จะ เข้าใจได้นะครับว่า ตำแหน่งที่มีการสะสมอาหารไว้เต็มกิ่งเนี่ยก็จะเป็นดอกทั้งหมดเนี่ยสังเกตดูดอกหมดเลยครับไม่ว่ากิ่งเล็กกิ่งใหญ่ นะครับนี่คือผลจากการกระตุ้นนะครับด้วยสาร PGS2 นะครับเพื่อกระตุ้นตาดอกนะครับกิ่งทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็กิ่งอ่อนนะครับยาวๆมา อันนี้ก็มีดอกออกมาโผล่มาเฉยๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ยโผล่มาไม่เป็นตาที่ไม่ค่อยปกตินะครับนี่ก็กิ่งที่มีสะสมอาหารบ้าง นี่ก็เป็นตาดอกหมดแล้วครับส่วนต้นแม่เขาตรงโคนนี่ยิ่งหนักเลยนะครับ เห็นชัดว่าเป็นดอกหมดเลยครับนี่ดอกทั้งแท่งเลยดอกหมดเลยทั้งหมดเลย ก็ ตัวนี้คือพันธุ์ Sicily นะครับ ก็ทำการ พรุนวันที่4ใช่ไหมครับแล้วก็ ใส่สารวันที่5นะครับวันนี้วันที่15ก็ได้อยู่10วันครับอายุ10วันนะครับก็เห็นชัดแล้วครับ นะก็เริ่ม แยกแยะได้แล้วนะครับว่า กิ่งแบบไหนจะเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้